เอาละครับก็วันนี้นะครับเรามีอัปเดตล่าสุดนะครับของ iOS นะครับซึ่งสามารถแสดงเปอร์เซ็นต์แบตนะครับในหน้าจอได้แล้วนะครับคือนี้เป็นเรื่องใหญ่มากผมเลยต้องรีบมาอัดคลิปแบบนี้เลยนะครับก็ตัวนี้จะใช้ได้เฉพาะเป็น iOS 16 beta 5 เท่านั้นนะครับก็คือสำหรับคนที่อัปเดตนะครับเป็น developer version นะครับก็จะสามารถใช้งานได้สำหรับ Public เนี่ยยังใช้งานไม่ได้นะครับก็วิธีการเปิดครับก็คือเดี๋ยวเราเข้าไปที่ setting ครับเข้าไปที่ setting นะครับแล้วก็เราเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับที่คำว่าแบตเตอรี่นะครับเข้าไปที่แบตเตอรี่นะครับจะมีคำว่าแบตเตอรี่ percentage นะครับก็คือเรากดเข้าไปครับแล้วก็ตัวเปอร์เซ็นต์ก็จะแสดงขึ้นแล้วนะครับในกล้องเห็นไหมฮะ
เห็น
โอเคนะครับนี่ครับก็คือมันจะแสดงทั้งหน้าจอหลักนะครับแล้วเดี๋ยวผมลองล็อกหน้าจอแล้วเปิดหน้าจอขึ้นมาครับก็แสดงเช่นเดียวกันด้วยนะครับผมโอเคนะครับก็คือแสดงได้เรียบร้อยนะครับก็ใครที่ใช้เวอร์ชัน Developer นะครับ 16.5 นะครับ Beta 5 ก็ไปกดอัปเดตซะนะครับใครที่ไม่ได้ใช้เวอร์ชัน Developer ก็จะไม่สามารถใช้งานได้นะครับอันนี้ก็เป็นข่าวสารของ iOS 16 Beta 5 นั่นเองนะครับ